สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องทำแล้วเนาะในช่องกล้วยไทยอินมาเลเซียเนาะ นี่มาพอกล้วยพอกล้วย วันนี้เอาเพิ่มไปหน่อยหนึ่ง โควิดก็จิ้มก้นมา กล้วยก็เพิ่มไปติ๊กๆ <laughs> เอามาพอคนยากการเนาะเอามาพอคนยากการ อีทปะโทเหนื่อยเหนื่อย Assalamualaikum. Jom tengok kahawa dalam kuih Thai in Malaysia. Kuih Thai in Malaysia. K L U I Y. กล้วยไทย กล้วยไทยtu maksud กล้วย tu maksudnya pisang. Thai tu Thailand. In dalam Malaysia. Penat. Buat kerja penat, rehat sat. Tak buat klip banyak hari ya. Kita mai buat hari ni, jom kita tengok orang ke buat kerja. Oi, penat oh. Yang atas meja tu peram dah nah, peram marin, peram tak banyak. Lepas tu hak bawah ni kita kutip-kutip lah, yang mana masak kita tak atas lah. Tu hak mayang berada, sikat berada. Eatนะ มันจะอีทเล่นๆนะ พอคนยากการนี่ของสุกก็มีของดิบก็มี เนี่ยไปเนี่ยไป เนี่ยนิดๆหน่อยๆใจการคนอื่นเนาะการเฮามีไผมาตัดเงินเดือน อีทก็พักก่อน หายเหนื่อยก็ทำใหม่ งานของเราเอง มีใครดำมีใครว่า เก็บแยก หามายังตาซิง Beda-beda mayang tak asing. Kita tak asing. ของเป็นเครือเก็บต่างหาก ของเป็นหวีต่างหากของสุกต่างหากของดิบต่างหากโอ้ยเหนื่อยวันนี้